ยอมลาจะกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้ก่อน
เมาเสียงเกมเขาลงอีกนะ
ปิดเสียงกันไม่ได้ งั้นอย่าดีกว่าอ้าวทำไมอ่ะ อ๋อ
อย่าว่าคนเลยอ่ะ
เขาจะเอาตำนานมาสู่กับบิ๊กพีทหรอ เดี๋ยวเป็นทีมละกัน
ฝนตกไหมครับ ไม่ตก
เขาตามหาคนอยู่
ไม่ตกนะพี่ฤทธิ์แจ่งจังปาง โคราชตก
ไปก่อนแล้วหนึ่ง
โคราชอำเภอ
เดี๋ยวหาว่ารังแกโอ้
อำเภออะไรพี่ฤทธิ์
น่าจะทุกรอบแล้วนะเล่นด้วยสิคุณอาร์ตสวัสดีครับ เล่นด้วยดีได้เลยคุณอาร์ต
เมือง
เขาส่งมาแล้วเนาะ ว่าอยากเขาเก่งเพราะว่า เขาละตุย ไปเจอคนเก่ง พี่อาร์ต อีอาร์ตได้บอกหรือเปล่าสิบอกว่าตีป่วยนะไป
พี่บอล
พี่บอลอีกคนหนึ่งที่ว่าเซลกันกับพี่อาร์ต
บอกพร้าว
บักพร้าว
คุณมะพร้าว
อ๋อคนละคน
อืมคนละคนนะจ๊ะจำให้มันได้นะจ๊ะนี่จำขึ้นใจเลยนะจ๊ะพี่บอลอยู่ไหมเนี่ย พี่บอล พี่บอล พี่บอลอยู่ไหมนี่
มา มาเลยครบไหมไม่รู้
อีหยังนี่ ใครเอาตังค์เราไปอ่ะ
B86402
ส่งมาว่า
เข้าไหน คุณเต้ยคุณ
พระ อะไร พระอะไร
คุณกรณ์ คุณ พี่อาร์ต คุณเต้ยคุณกรณ์ฮาโล
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาลูกเขาหนึ่งคนไทยไม่มากเนี่ย ไทยตลาดอีก
ใคร
เขาดูโอเล่นโจ๊กแล้วเขามาเร็ว
จบหยังตุ้ยคนแรกเหรอ
มา
บอก
B864
จะมาB86เด้อเอาบอกมาใหม่
B86402
B86402 พี่แบงค์พี่แบงค์ว่างไหม
งูมาหว่างอะไร
ฮะเต็มหรือเปล่า
อุ้ยครูก็คุณครูจีอุ้ยน้องยี่จีสวัสดี
ไปละ
มาจีหลัง
บอกมาใหม่
B86402
B86402 พี่แบงค์พี่แบงค์
เดี๋ยวดูแลให้อีกไหม
ใครก็ได้ที่ว่าง
อ้าวหรือว่าน้องมิจิเป็นคนเข้าแล้ว
B86402
เข้าแล้วขาดอีกหนึ่งคนหรือว่าน้องมิจิเป็นคนเหม็นคนไหนเหรอเนี่ยคนนี้เหรอแล้วคุณกรณ์ไปไหนอ่ะ
คนเหม็นคนไหน
คุณกรณ์ไปไหนก่อนคุณกรณ์เดี๋ยวเขามา พาทอยสาม
ไปยัง
ดู
เออนี่ไปละไปละ
ข่าวคุณกรณ์หายไปไหน
พี่แบงค์พี่แบงค์
คุณกรณ์ยังอยู่หรือไม่
เยี่ยมมากพี่แบงค์ ไปอยู่ทีมกับอะไรนะ
อยู่คนละที่จ้ะ
อ่ะ ไปอยู่ทีมกับ
เอาโฟกับพระอภัยมณีเจอกับพระอภัยมณีมีสิทธิ์อย่างเรา จะรอด ไหม
คุณพาทอยสามเอาตัวอย่างไป
อันนี้น้องมิจิ
น้องนี้
นี่ไงคุณฟูจิเอาโคมาคุณหนู คุณพาทอยสาม อีโวอะไร บอก นี่กด สวัสดีจ้าน้องมิจิอุ้ยตรงสติกเกอร์อันนี้ อะไรออกมาเนี่ย คุณมิวอุ้ยคุณมิวคือติดนี่ สู้เขา คุณเต้ยเขามาบอมกี้
เอาเงินเมิด เงินเมิดแล้ววันนี้ อย่าว่าเล่นคนแหลกพอ อย่าว่า ก็สิ สายแหลกแหกหมานคักเนาะ สายแรกแหกหมานมากเลยอะ น้องภูน้องภูจะดูอันไหนเลือกเอาสักอันเร็วๆ แห้งแล้วเรียบร้อยแห้งในกับไพ่
เครื่องสภาสองสองสีเอาไป
ของแล้วเดี๋ยวก็หลือมาใส่แค่เอาไปใส่แบบให้มันแบบ อิหยังละบัด เปลี่ยน อะไรนะ แพ้เพราะดวงไม่ดีเอาน้องมี่เขาว่าไม่แล้วเร็ว โอ้ยต่างกะต่างบ่อยู่ป้านั่นจะเอามาต่าง เอาอะไรดี มาเลยคุณ อันนี้ อ่านบ่ออก C3DA06 C3DA06 แผลเพราะดวงบอดี้ว่าซานอุ้ยใครเข้ามาคนแรกนี่ อยากหล่อกว่านี้เกมอะไร เกมเศรษฐีคุณอยากหล่อกว่านี้ ต่างบอยู่แหม อุ๊ย มีคนเล่นอยู่ปะใช่แล้วมีคนเล่นอยู่ อะไรนี่อีหยังนี่ดูก่อนใครเอาตังค์เราไป อีกแล้ว คุณคนเดิม เดิมเดิมเลย อ้าวพี่อาร์ตทำไมไม่เข้าล่ะบัดนี้ ดูก่อนผู้ใดมาแบกน้องมีอีกแล้วนะจ๊ะ ก่อนไงจะใครล่ะ ดุก ดุกนุ้ยเอ้า เฮ้าคนที่เล่นช่องเราเมื่อกี้ ใช่ไหม จากเพชร60,000มีเพชรเป็นแสนไม่ใช่หรอ น้องภูแท้แน่นอน อันเจ้าว่าสิโกดอันใดดอกบัด น้องมีจะรีบไปไหนยังไม่ได้เดินเลย
12